คำศัพท์บทที่ 3 คำที่ 1 Implantation bleeding implantation bleeding แปลว่า เลือดที่ออกจากการฝังตัวของไข่ที่ถูกผสม คำศัพท์คำที่สอง Quickening quickening แปลว่า ความรู้สึกว่าเด็กดิ้นครั้งแรก คำศัพท์คำที่สาม Braxton Hicks contraction Braxton Hicks contraction แปลว่า การหดรัดตัวของมดลูก คำศัพท์คำที่สี่ Gravida gravida แปลว่า จำนวนครั้งการตั้งครรภ์ทั้งหมด คำศัพท์คำที่ห้า Parity parity แปลว่า จำนวนครั้งของการคลอดที่ทารกสามารถมีชีวิตรอดได้ คำศัพท์คำที่หก Abortion abortion แปลว่า การแท้งบุตร คำศัพท์คำที่เจ็ด Last menstrual period last menstrual period แปลว่า วันแรกของการมีประจำเดือนปกติครั้งสุดท้าย คำศัพท์คำที่แปด Expecting date of confinement expecting date of confinement แปลว่า การคาดคะเนกำหนดวันคลอด คำศัพท์คำที่เก้า Leopold maneuver leopold maneuver แปลว่า เป็นการตรวจครรภ์โดยการคลำ คำศัพท์คำที่ 10 Fetal heart sound fetal heart sound แปลว่า เสียงหัวใจทารกในครรภ์